สวัสดีครับน้านาย family ครับสวัสดีตอนเช้าครับผมวันนี้เรามาชมพระอาทิตย์ขึ้น ไปพร้อมๆกันนะครับผม พระอาทิตย์ขึ้นสู่ ขอบฟ้าแล้วนะครับผม เป็นสัญญาณถึงเช้าวันใหม่นะครับ เช้าวันนี้หน้าที่ของเราก็เหมือนเดิม มา ไล่นกอีกแล้วครับโอ้โห ลงฝั่งนู้น ฝั่งนู้น <laughs> ฝั่งนู้นเยอะเป็นสิบมีสิบตัวมั้ง อ้าวมาแล้วมันมาแล้ว มาแต่เช้านะครับต้องมาแต่เช้าช่วงนี้นะฮะมาแล้วบินมาเยอะแยะเลยตอนนี้ ช่วงเช้าเป็นช่วงที่ ฝูงนกกระจิบ นกนานาชนิดนะครับก็ จะมาหากินแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาสูบน้ำอีกนะครับสูบเมื่อวานด้วยแล้วก็วันนี้ด้วยนะครับสูบใส่ ครับครั้งนี้ก็ น่าจะสูบเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าน้ำเหลือแค่นี้เอง น้ำเหลือบ่อนี้บ่อสุดท้ายแล้วครับผม บ่อนู้นก็แห้งแล้ว แห้งแล้ว อันนี้ก็แห้งแล้วนะครับเหลือน้อยดูดขึ้นไม่ได้ นะก็ จะสูบบ่อนี้บ่อสุดท้ายนะครับสูบให้เต็มเลยนะครับสูบให้เต็มแล้วก็หยุด นะครับแล้วก็พอแค่นี้นะครับให้ต้นข้าวนะครับได้ดูดน้ำไปหล่อเลี้ยงเมล็ดข้าวนะครับให้ออกรวงเต็มโอ้โหมาเยอะเลย เตรียมจอลงจอดเยอะเลยครับช่วงนี้ ลงนานู่นนาของพี่ชายลงไป มีสิบสามสิบตัวเมื่อกี้อ่ะ เคาะก่อนแป๊บนึงเคาะก่อนผมเคาะก็ไม่ออกแล้วมันอยู่ไกลครับอยู่นู่น เดี๋ยว สูบน้ำก่อนครับสตาร์ทเครื่องก่อนแป๊บนึงครับสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับผม อืม เช้าเช้าตอนเช้าตอนเย็นครับต้องมาประจำการอยู่ตรงนี้นะครับผม นะต้องประจำการอยู่ที่นานะครับ <laughs> มาไล่น้องนกครับออกจากนานะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อนแป๊บนึงครับ โอเคครับผมสตาร์ทเรียบร้อย หนูวิ่งออกเลยเมื่อกี้หนูวิ่งออกจากท่อนี้เลยครับเมื่อกี้หนูมันไปนอนอยู่ในท่อ ก็ เปิดให้จนมันหมด หมดน้ำมันครับผมก็จะใช้ประมาณสักเที่ยงนะฮะเปิดมาอย่างนี้เลยนะฮะจนหมดน้ำมันดับไปเองนะครับวันนี้ สูบไปสุดท้ายแล้วครับผม วู้ มาเยอะแล้ว อุปกรณ์ มันคืออุปกรณ์ครับนี่ปิ๊บเลยไปตีในนี้ วันนี้น้ำค้างเยอะมากเลยครับวันนี้ วันนี้น้ำค้างลงเยอะอย่างนี้ ร้อนแน่นอนครับวันนี้ทั้งวัน ร้อนแน่นอนวันนี้ถ้าน้ำค้างเยอะลงเยอะนะ น้ำค้างครับตอนเช้า น้ำค้างลงเยอะมากครับตอนเช้าวันนี้ แต่น้ำค้างลงเยอะอย่างนี้นะครับอากาศร้อนแน่นอน วันนี้ไม่มีลมเลยครับนี่ตอนเช้าไม่มีลมนะครับปกติแล้วตอนเช้า สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยลมลม ลงแล้วลงแล้ว มีลม วันนี้ไม่มีลมครับตอนเช้านิ่งเลยครับ นิ่งเลยว่าวก็ไม่ขึ้น นี่ลงไปแล้วตัวหนึ่งตัวจี๊ดเลยอ่ะ อ่ะ เพาะเพาะเพาะ ลงแล้วปับปับปับโอ้โหเป็นร้อย เป็นร้อยลงทีนึงเป็นร้อย เป็นไรก่อน ลงฝั่งของพี่ชาย โอ้น้ำค้างเยอะมากวันนี้ เดินแป๊บเดียวเปียกแล้ว อุ้ยดูลงกิน ไม่มาดูเลยเซ็ตเลยนี่ ไม่มาดูเลยเรียบร้อยครับ ลงเป็นฝูง เป็นฝูงเป็นฝูง เอามาช่วยกันไล่นกครับ อู้ออกทีเดียวครับดู อู้ อู้ ฝูงใหญ่เลย นี่ โอ้โห ลงทีเดียวนะเป็น เป็นร้อยเมื่อกี้ไม่ใช่สิบแล้วครับเป็นร้อยเลย เป็นร้อยเลย โอ้โห แจ่มเลยเกาะอยู่ต้นยูคาเนอะ อือหือ ที่มันลงอยู่ลงอยู่ฝั่งนู้นฮะ อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งมุมมุมนะฮะลงมุมมุม ส่วนฝั่งของทาง น้านายก็จะฝั่งนู้นครับฝั่งนุนไลกาเนาะ จะลงฝั่งนู้น จะมีที่ลงที่จุดลงขึ้น อ่าเดี๋ยวรอให้มาก่อน รอให้บินมาก่อนให้ไหน โอ้วันนี้ไม่มีลมเลย ตับแตกแน่นอนวันนี้ ตับแตกแน่นอนวันนี้ ทั้งวัน ตอนเช้าถ้าอากาศอย่างนี้มาแล้วมองมาแล้ว ไปแล้วอืม อ่า รอลงอย่างเดียว ลงทีเดียวเป็นร้อย อือหือ มาสักสองสามตัวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะมาทีเดียวเป็นร้อย นี่ถ้ามาสายกว่านี้เรียบร้อยนะนายโดนแน่นอนครับ เวลาที่มาตอนเช้าวันนี้เช้าเช้ากว่าทุกวันครับวันนี้เช้ากว่าทุกวัน นอนไม่ค่อยหลับครับปวดหลัง ตกเปลครับเมื่อวาน ตกเปลอยู่นู่นครับอยู่ ไปมัดเปลอยู่ ไอ เถียงนาของของลุง ตกเกือบตกสระครับ ดังตุบเลย แต่ก่อนว่าจะผูกตรงนี้ครับนี่จะผูกต้นต้นนี้สองต้นเนี่ยเนี่ยผูกผูกนี่ไปเนี่ยเนี่ย ผูกนี่ไปเนี่ย คิดยังไงไม่รู้ เหมือนกับปู่ วังทะลุแกบอกว่าแก แกแกเหมือนกับแกจะช่วย คิดยังไงไม่รู้แต่ก่อนจะปลูกตรงนี้ครับปลูกเนี่ยสูงสูงอ่ะปลูกแบบสูงสูงอ่ะเออ แล้วก็ จะมัดไว้เรียบร้อยแล้วครับจะมัดแล้วนะฮะ คิดแบบไหนไม่รู้ ไม่เอาดีกว่าเลยเลยขับรถไปนู่นไปนาของของลุง ไปผูกใต้ ต้นไม้ริมสระ แหมกินโค้กอย่างดี โค้กยังกินได้แค่สองคำ แค่นั้นเองครับ ปุ๊ดดังตุ๊บ เสียงดังมากครับลุงแกไม่กล้าหัวเราะ กลิ้งเกือบตกสระครับ ตกอะไรไม่ตกธรรมดาตก สูงมากครับตกตุ๊บแล้วก็ ไอ โค้กที่เรากินมันก็ กระเฉาะออก เกือบหมดขวด แล้วผมก็กลิ้ง ลงไปอยู่เกือบตกสระครับ <laughs> คือตอนนี้ยังเจ็บระบมเจ็บหลัง เมื่อวานก็ตอก เหล้าขาวใส่น้ำตาลไปสองเป๊กใหญ่ๆ มีอาการเหมือนกันครับ โอ้โห ถ้าผูกไว้ตรงนี้คิดคิด คิดดูครับ ตั้งแต่นู่น มานี่ประมาณ ประมาณห้าเมตรนะฮะจากนี่มาเนี่ยแล้วก็ชันมากนะฮะ แล้วก็ นายกะว่าจะมัดสูงๆหน่อยนะเพื่อรับลมนะ คิดดูครับประมาณหกเมตร เจ็ดเมตร ตกแล้วก็กลิ้งลงมาแล้วก็ข้างล่างมันมีแต่พวก ไอเศษมงเศษไม้เศษหินเนี่ย <laughs> คิดดูครับว่าจะเป็นยังไง อาการน่าจะหนักพอสมควรนะ ขนาดเมื่อวานตกแค่เมตรเดียว ยัง ปวดหลังอยู่ตอนนี้ปวดหลังแล้วก็ปวดสะโพกด้วย อ่า ถอนไปแล้วใส่น้ำตาลไปแล้วสองเป๊กใหญ่ๆก็ คือเจ็บอยู่เจ็บระบมครับ คงจะไม่เจ็บหนักครับเจ็บระบมเฉยๆอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับผม อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะครับผม เออมาอีกแล้ว ไม่ละไม่ อืมไปละ บรรยากาศในช่วงเช้านะครับ เริ่มมีแสงแดดจ้าแล้วนะครับตอนนี้เริ่มมีแดดอ่อนๆมาแล้วนะครับผม อ่าวันนี้มาแต่เช้ากว่าทุกวันเลยนะครับผม เก็บบรรยากาศช่วงเช้านะครับมาชมพระอาทิตย์ขึ้น พร้อมๆกัน นะครับผมกับนาปลัง ของ น้านายนะครับที่ลองทำดูปีนี้นะครับ ปีหน้าไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่าดูสถานการณ์น้ำก่อนนะถ้าน้ำดีน้ำชุ่มน้ำชื้น น้ำดีก็จะทำต่อนะถ้าน้ำ ถ้าไม่ค่อยดีก็คงจะไม่ได้ทำนะครับ อ่าครับก็สำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ ให้กับช่องน้านายเนาะนะครับ อ่าแล้วก็ ติดตามคลิปกันทุกๆคลิปทุกๆตอนนะครับผมอุ้ยไม่ละ ไม่ยอมขึ้นมาลง นะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ สวัสดีครับผมไปไล่โอ้ยมาแล้วฝูงใหญ่เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นยังไงครับฝูงลงมาเนี่ย เนี่ยเนี่ย มาทีเดียว อืม มาทีเดียวมาจัดหนักจัดเต็ม โอ้ย อ่ะไปไล่ก่อนไม่ได้อย่างนี้ ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับไล่นกก่อนครับ บ๊ายบาย